ค่าตัวต่ำเกิน ลิเวอร์พูลปัดข้อเสนอบาเยิร์นขอซื้อมาเน่ ลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษปฏิเสธข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกที่ยื่นขอซื้อตัวซาดิโอมาเน่ปีกตัวเก่งของทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากอีกฝ่ายเสนอให้ค่าตัวรวมแล้ว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ตามรายงานของเดอะไทม์สื่อชั้นนำของเมืองผู้ดี อนาคตของมาเน่กลายเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนของวงการลูกหนังในหลายวันที่ผ่านมา หลังจากมีรายงานระบุว่าเขาสนใจจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ว่าบาเยิร์นเป็นทีมที่ให้ความสนใจในตัวเขามากที่สุดทั้งนี้เดอะไทม์เผยว่าบาเยิร์นยื่นข้อเสนอไปเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ก่อน โดยแบ่งเป็นการจ่ายเงินสดทันที ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์กับการจ่ายเพิ่มอีก สี่ ล้านปอนด์ถ้าหากมาเน่ทำผลงานได้ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ โดยว่ากันว่าส่วนใหญ่ตรงจุดนี้จะขึ้นอยู่กับเรื่องที่บาเยิร์นจะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในอนาคตหรือไม่ ยังไงก็ตามบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลไม่ประทับใจกับข้อเสนอดังกล่าวเพราะมองว่าจำนวนเงินมันต่ำเกินไปเมื่อเทียบกับฝีเท้าของมาเน่แถมพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้บอกกับบาเยิร์นแบบเจาะจงด้วยว่าต้องการเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่